ยะ ทัง วิวัชชันโต สัมบาโลโกวินาสตุมาเตภวัตตันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอัมภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บาลัง อังกะโตเวปัสสนานัง อักกังธัมมังวิจานตังอังเกบุญเทปัสสนานังดักขินเยอนุตตเร อังเกธัมเมปัสสนานังวิรากุปะสเมสุเข อังเกสังเคปัสสนานังปุญญเขเตอนุตตเร อักกัสสมิงดานังดาดาตังอักกังปุญญังปวัตตติอังกังอายุจวันโนจะยะโสกิติสุขังบลัง อังกัสสันดาตเมธาวีอักกะธัมมะสมาหิโต เดวะภูโตมนุสโสวาอักกัปปัตโตปัมโมดติ เตงกา เลดะดันติสปัญญาวะดัญญูเวตมัจฉรากาเลนะดินนังอริเยสุอุชุภูเตสุตาดิสุวิปัสสนมนะตัสสะวิปุลลาโหติดักขินาเย ตัทธะอนุโมดันติวยาวัจจังกรนติวานะเตนันดาขินาโอนาเตปิปุญญัสสภากิโน ตัสสมาดันเดอัมปันติวานาจิตโต ยัตถะดินนังมหับบลังปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิทาโหน ติปานินัน ติปฏิสังขายโยนิโสปินดะ ตังบันติเสวามิเน วันดาวายานัมมันดายานัมมันดันนายานาวิภูสนายายาวันเดวะอิมัสสกายสถิติยายาปันนายวิหิงสุปาระยาบรหมจริยานุกาหายาเห็นติปุรานันจเวดานังปฏิหังคามินวันจเวดานังนาอุมปานเดสามิยาตาราจเมภวิสติอนวันจันตันจัมมาสุวิหาโรจา รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตจะสา ดุกะโรกาพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอันเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสโต ใจยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลังสิริอายุจวันโนจะโปกังวุธิจยัสสวาสะตะวัสสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเต ภะวะตุสาปมังกลังรักขันตุสัมมเดวตาสัพบัมบุญธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวันตุสาปมังกลังรักขันตุสัมมเดวตาสัพบะธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวันตุสาปมังกลังรักขันตุสัมมเดวตา สัพบะสัง ฆา นุ ภาเว นะ สดาโส ทีภวันตุ เต เอาต้นสตังค์ แบงค์ร้อยไปเหี่ยต้น เอาเอาติด เอาซองเอาติดหน้าต้นสตังค์เพ แบงค์ร้อยมีนี่ อืมเหม็นตึ้ง ก็พออันที่มันมีจื้อกับคุณแน่ ก็อันที่มันมีจื้อมีหมูกี่อันปุ่นแน่
อืมอืมอืม อืม
ฮะ เอาอย่างก็
ข้าวบู้ใส่น้ำข้าวหมก ข้าวสาร
อืม
ที่ท่านในห้องค่ะ
ฮะ ในรถ ในในห้องก็มี เดี๋ยวเอาที่มันแปะได้ไปมันมีกะที่มันโฟมมันว่างตั้งหน้า
ไม่เหมือน
เอาเนี่ยไปเถอะ เดี๋ยวไม่แรงเนี่ยซ้อรถไปเอาอันต้นสตังหนองเงือก แสน ห้าต้นต้นละสองหมื่น
ไหน
เออบัจเจหนองเงือก ดอนตอง ซื้อเอาถุงเอาถุงดำใหญ่ๆไป ก็ ซุปเป็นต้นมาเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันโดนลมโดนอย่างแล้วมันจะอัน มันจะมันจะไอ้มันจะปิ๋ว เอาถุงดำถุงใหญ่ๆ
ห้าต้นเลยเหรอ
ห้าต้นต้นละสองหมื่น แสนนึง อันไปที่ครูบาไกรลาดนั่น
ดอนตอง ดอนตองเนาะ
ไม่ไม่แรงนะไปจะตานวันนี้นะ ห้าต้น
ตามพระเจ้านี่ก็
อ่ะตานไม่เจ้า สตังค์อาจารย์จะโอนไปนะเอารถไปใส่อย่างเดียวเด้อ มันเหมือน เขากินมันเปิ้ลได้มันเหมือนเข้าเข้ามันเมื่อย เข้าเข้ามัน มัน สบายบ้านผมก็กระใส่นะใส่น้ำ น้ำน้ำข้าวที่แช่ไว้ของวันก่อนแต่ว่าไม่ได้ใส่ แบบเยอะไงใส่แค่แบบ พอมันเป็นหัวเชื้อให้ให้ข้าวมันนิ่มเฉยๆนี่เราเพิ่งใส่นึ่งไง นะคุณนายไปประสานอสมมา มันเองก็ ตรวจ ตั้งเต็นท์ไว้หน้าวัด
อ่ะ
เนอะ
วันนี้สิเริ่มตั้งแต่เช้าเลยกัน
วันค่ำ เราจะให้เข้าออกอันหน้าวัดตังเดียวนะเด้อตรวจรถที่คนมาร่วมงาน
เขาเขามี
ติดสติ๊กเกอร์
เขาเขามี
ซื้อสติ๊กเกอร์ให้เขา
จ้ะ
เดียวก็บำรุงเขาคนสัก บำรุงอสมไปสักสามพันไป
นักนะ แล้วแต่
จะมันเกิดกฐิน อันจราจรกับเมื่อเขามาแต่บ่ฮื้อเป็นคนเป็นคนเหมือนกู้เตือนนะ ฮื้อรวมไปฮะเนี่ยไปแจกกับคนเดียว ให้เขาไว้สามพันเป็นทุนหมู่บ้านแต่ว่าอ๋อ
สามพัน เอาเอาหมู่บ้านเขานี่ก็ได้ไปต้องไปเอาที่อื่นไปละ
หมู่บ้านเขา อืมโหไปติดต่อกันยังไงล่ะเขาก็บ่ฮู้ได้ใดเอาที่ไหนยังไงมา
รู้จัก นี่แหละ ตั้งเนี่ยตั้งอยู่เดียว
เปียก อืมก็แน่กะก็เตือกะเปียกกับแม่
เอาสักกี่คนก็
บ่หมูฮื้อสามปานนั่นน่ะแล้วแต่เขาจะมากับบ่ได้บ่แจกรายคนนะ
เจ้า
อืม บ่บ่จะว่าฮื้อไปคนไปคนไปคนนับคนฮื้อเหมือนใจนะ <coughs> มันจะไปแจกรายตัวอย่างกูเตือนนะ
เจ้า
อืม ให้เป็นเงินสนับสนุน บ่ได้จ้างมานะ
เจ้า
อืม ของโรงพยาบาล ป่าซาง คุณประสิทธิ์ตั้งให้สตังค์หมื่น อันแต่เจ้าบอกหมอละว่าส่งตัวแทนมาฮับเตอ
ใส่
มันไม่มีอันที่ตักแบบกระบวย มันเป็นกระบวยมันตักจาก มันรอบมันชอบมันนอนผมอยู่ โอเคเดี๋ยวต้นแบงค์ร้อยมาใบมาต้นหนึ่งมา น้องรวย โอ้ยเกือบตาย ถ้าผมได้ยินนี่ตายแล้ว กระโดดลงมา น้องรวยเฮ้ย นะนะ ฮักกัน น้องรักกัน ใช่ไหม มีเรียนไหม
ยังไม่ได้เรียน
นี่ไม่มี
ก็เป็นเรียน
<coughs>